สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกรกฎ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ส่วนคนโสดแม่หมอจะแปะ time stamp ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็สามารถคลิกที่ time stamp ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอดูพลังงานของคุณนิดนึงนะคะ พลังงานความรัก ถ้าพลังงานตรงนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณในเดือนมกราคมนี้ก็ได้ค่ะ พลังงานของคุณนะคะ ความรักของคุณในปัจจุบันนี้ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับคุณที่รู้สึกว่าความรักนะคะหอมหวานเนาะ ความรัก ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าความรักของคุณณปัจจุบันนี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันขัดแย้ง มันวุ่นวาย มันต้องคิด เนาะมันต้องคิด หรือว่าต้องตัดสินใจ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยลงไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ การพูดการคุยการตกลงการเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดูเหมือนกับว่าอ่ามันไปกันไม่ได้อาอาจจะต่างคนเนี่ยต่างติดเพื่อนก็ได้นะคะ คือสังคมของคุณสังคมของเขา มันเหมือนกับ เอ่อ คือเวลาที่เขาอยู่กับสังคมของเขาอะคุณก็อาจจะมองว่ามันไม่มันไม่โอเคเลยนะเพื่อนเขาอะเนาะอะไรก็ไม่รู้แบบไร้สาระ อืมชวนกันชวนกันดื่มชวนกันกินชวนกันเที่ยว อาจจะเป็นไปได้ หรืออีกในกรณีหนึ่งสังคมของคุณเนี่ยเฮ้ยมันดีกว่าเพราะว่าอะไรอะเวลาที่คุณไปคุยอะก็จะปรึกษาหารือในเรื่องที่ดีนะเอ่อในเรื่องของการทำมาหากินซึ่งพลังงานนี้อาจจะสลับกันได้นะคะก็คือมันเป็นเรื่องนี้ที่ทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยขัดแย้งกันในเรื่องของสังคมคุณเองเนี่ยอาจจะดึงเขาอยากให้เขาเนี่ยมาอยู่ในสังคมของคุณซึ่งตัวเขาเองก็ อาจจะรู้สึกว่าสังคมของคุณก็ไม่ได้เหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นไปได้นะทีนี้ด้วยความพยายามของคุณนะแม่หมอรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยมีความพยายามมากๆที่จะทำให้เขาเนี่ย เข้าใจแล้วก็รู้ว่าพลังงาน พลังงานในส่วนส่วนที่เป็นสังคมของคุณเนี่ยเฮ้ยมันดีเลิศนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นกรณีของคุณเนี่ย เฮฮาปาร์ตี้เที่ยวสนุกสนานเฮฮาเขาก็อาจจะมองว่าคุณไร้สาระก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้อ่ะอาจจะเป็นฝ่ายเขาเองที่บางทีเนี่ยเออไปคุยกับเพื่อนไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีประโยชน์พูดคุยมีประโยชน์มีแต่เรื่องที่เออนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง แต่บางทีความคิดเห็นก็ไม่ตรงกัน คุณอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ก็มันเป็นเวลาพักผ่อนแล้วไปเจอเพื่อนเนี่ยก็อยากจะสนุกสนานนะคะ สังสรรค์เต็มที่จะมานั่งคุยเรื่องงานเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็ มันก็จะซีเรียส มันก็จะเครียดกันเกินไปไหม อันเนี้ยพลังงานเนี่ยแม่แม่หมอก็ไม่รู้ว่า เอ่อ คุณกับเขาเนี่ยนะคะ อยู่ประมาณไหนเนาะ หมายความว่า เอ้ย ฝ่ายคุณเป็นฝ่ายแบบ เอ่อ สามถ้วยหรือสามเหรียญอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ อ่ะ เอา เอาเป็นว่าไม่ว่าใครจะอยู่ฝั่งไหนก็แต่ปัญหาเนี้ยมันทำให้คุณกับเขาเนี่ยขัดแย้งกัน เอ่อ ก็เป็นไปได้นะว่าตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะเคยไปดูดวงนะคะ เกี่ยวกับเขา เออ เขาเป็นยังไง เขาจะ เอ่อ ไปกันกับคุณได้ไหม เรื่องของความขัดแย้งเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหม เขาจะเข้าใจ ไหม เขาจะมาเป็นพวกเดียวกับคุณไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพอคุณพยายามที่จะหาทางแก้ไขนะคะ โดยการปรึกษา ปรึกษาในการดูดวงในการดูไพ่ เนาะ ชาวกรกฎ คุณรู้สึกแบบนั้นอยู่หรือเปล่าในตอนนี้นะ รู้สึกเหมือนกับว่า โอ้ มันเหนื่อยเนาะ มันพยายามเนาะ เออ เวลาปรึกษา เวลาคุยกันสองคนเนี่ย มันก็ไม่ลงตัว คุณก็ไม่ยอม เขาก็ไม่ยอม มันเป็นอย่างเงี้ย มันตีกันบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ถ้า พลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ ก็ไปดูกันว่าในเดือน มกราคมเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆ จริงๆ อ่า ในความสัมพันธ์เนี้ยแม่หมอไม่ได้มองเห็นมือที่สามหรือใครเข้ามาแทรกแซงนะ เพียงแต่มัน มันมีความคิดเห็นโดยที่คุณกับเขาเนี่ยไม่ ไม่ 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 เขาเรียกว่าไปกันไม่ได้เท่านั้นเอง คุณและเขาในเดือนมกราคมเนาะ คุณอาจจะคบชาวราศีสิงห์อยู่ไหม หรือไม่ก็ธาตุน้ำนะ พิจิกกรกฎมีนธาตุลม ธาตุลมมิถุนตุลกุม คือปัญหาตรงนี้แม่หมอก็มองว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรหรอก ก็ยังเห็นว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยก็ยังรักกันดีอยู่นะ เห็นอย่างนี้จริงๆยังรักกันดีอยู่ เพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมเนี่ยบอกเลยเลยว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะมีการสงบศึกกันนะ ทำไมถึงต้องสงบศึกก็เพราะว่านะอาจจะต้องไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกัน เอ่อ วันหยุดเนาะ วันช่วงวันหยุด หรือจะต้อง หรือจะต้องไปทำอะไรบางอย่างร่วมกันสักอย่างนึงแหละที่จะต้องมีความสามัคคีกัน มัน มันจำเป็นที่จะต้องสามัคคีเนาะ เอ่อ คือจริงๆ เอ่อ คุณทั้งสองคนเนี่ย ถ้าไม่เอาเพื่อนคุณเพื่อนเขา สังคมคุณสังคมเขาเนี่ย เข้ามา เข้ามาแบบเปรียบเทียบกันนะนะ ว่าใครดีกว่ากันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มองว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยก็ไปกันได้นะ เวลาที่เฉพาะกิจที่จะต้อง อ่า รักกัน สามัคคีกันเนี่ย ก็สามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีได้ เออ ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะว่า อืม บางทีเนี่ย เอ่อ การที่คุณทั้งสองคนมีปัญหากันเนี่ย มันเกิดจากที่คุณอยากให้เขาเป็นแบบแบบนี้มาทางนี้ เขาก็อยากให้คุณไปทางโน้นเป็นแบบเขา ก็ให้ให้พื้นที่กันเนาะ เพราะแม่หมอก็ยังมองว่าคุณทั้งสองคนก็ยังรักกันดีอยู่ ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่เป็นบางเรื่องนะคะ ก็ถ้าไม่มีอะไรเข้ามาแบบบุคคลแบบสังคมเข้ามานะ ก็ยังมองว่าสามัคคีกัน แต่บางทีอ่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เอ่อเหมือนกับ ความชอบเนาะ ความชอบที่ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเห็นว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ความชอบ ส่วนตัวไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกับมีบางคนที่ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้พยายามที่จะให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยชอบในสิ่งที่สมมติว่าคุณชอบสิ่งนี้ เขาไม่ชอบในแบบนี้ คุณก็อาจจะพยายามให้เขาไปชอบในสิ่งที่คุณชอบเหมือนกันกับกับคุณ อ่าหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาที่ไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำ ไม่ชอบในสิ่งที่คุณเรื่องส่วนตัวของคุณอะ แต่คุณก็อ่าไม่ชอบแต่ คือมันเหมือนกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยากจะอยากให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวเองทำเพราะฉะนั้นณปัญหาตรงนี้นะคะแม่หมอก็รู้สึกว่า ก็จงให้พื้นที่กันเถอะมันไม่มีใครชอบอะไรที่เหมือนกันแต่ถ้าแต่ถ้าอยู่ด้วยกันสองคนแล้วแฮปปี้มีความสุข ก็ดีอะค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เนี่ยคือการปรับ ความสมดุลคือการปรับแม้มาอยู่ตรงจุดกึ่งกลางให้ได้ทุกอย่างก็จะไปได้ด้วยดี ไม่จำเป็นต้องดึงเข้ามามาแบบเห็นด้วยกับเราเขาก็ไม่จำเป็นต้องดึงคุณไปเห็นด้วยกับเขานะมันมีจุดที่จะต้องเคลียร์กัน อยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะคะให้เข้าใจนะก็ไปได้ดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ต่างคนก็ต่างโฟกัสที่ความสุขของตัวเองบางทีมันก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเวลาที่เป็นแฟนกันเนี่ยเออมันจะต้องแบบ ชอบเหมือนกันอะไรเหมือนกันทุกอย่างแต่บางที ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแต่ละบุคคลที่ไปชอบอะไรก็อะไรที่มีความสุขก็ไปก็ไปจัดการนะก็ไปก็ไปทำให้ตัวเองมีความสุขคือคือแม่หมอเข้าใจนะว่าในกรณีที่ว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราชอบในสิ่งนี้เราก็อยากให้มาให้คนที่เรารักเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกับกับเราด้วยแต่บางทีเนี่ยมันก็ฝืนไม่ได้จริงๆนะคะบางทีคุณอาจจะไม่ชอบในกิจกรรมที่เขาทำคุณก็ไม่อยากจะไปกับเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่บังคับกันไม่ได้ จุดกึ่งกลางก็คือ อะไรที่มันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ชอบร่วมกันก็ต้องหามันออกมาแล้วก็เออไปทำกิจกรรมนั้นร่วมกันไม่ต้องในแบบที่คุณชอบไม่ต้องไม่ต้องในแบบที่เขาชอบแต่เป็นในแบบที่คุณและเขาเนี่ยชอบเหมือนเหมือนกันก็น่าจะดีเนาะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะความคิดหรือ mindset ต่างๆเนาะ ในเดือนมกราคมคุณและเขามีโอกาสได้เดินทางไกลนะ มีโอกาสได้เดินทางไกล มีโอกาสได้ไปศึกษาหาความรู้ ได้ไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ได้ไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล อาจจะไปได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆนะ รู้สึกอย่างนั้น เอาเป็นว่าในเดือนมกราคมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร ปรับตัวกันสักนิดนึงนะคะ ในสิ่งที่แนะนำไป เหมือนกับว่า อืม คุณเองก็ต้องยอมรับในตัวของเขา แล้วก็ต้องคุยกันว่าเขาก็ต้องยอมรับในตัวของคุณ เพราะว่า สุดท้ายแล้วทำไมต้องยอมรับซึ่งกันและกันในตัวตนซึ่งกันและกันให้ได้ ก็เพราะว่าลึกๆในใจแล้วเนี่ย คุณทั้งสองคนรักกันมากนั่นเอง เพราะไพ่สองถ้วยออกมายืนยันนะคะว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ไพ่สองใบนี้ออกมายืนยันว่าคุณกับเขายังมีความรักความสามัคคี เพียงแต่บางครั้งอ่ะคุณอาจจะไม่ชอบบางอย่างในตัวเขา เขาอาจจะไม่ชอบบางอย่างในตัวคุณ อันนั้นน่ะคือสิ่งที่ต้องปรับตัว เพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมความสัมพันธ์ของคุณก็ยังไปได้ด้วยดีนะคะ มีเกณฑ์ได้ใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ได้ไปท่องเที่ยวนะคะ ได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกัน ก็อาจจะถือว่าใช้เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ปรับความเข้าใจคุยในเรื่องส่วนตัวของกันและกันเนาะ ปล่อยวางในเรื่องของเพื่อน ในเรื่องของสังคม ต่างคนก็ต่างจอยในในแบบที่ที่คุณเองก็ชอบที่เขาก็ชอบ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางแค่นั้นเองปัญหาจบนะคะ ชาวกรกฎค่ะ สำหรับเพื่อนที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสด คนโสดชาวกรกฎนะคะ ไปดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ในเดือนมกราคมจะมีใครนะคะ มาทำให้คุณหายโสดไหม พลังงานของคุณนะคะ The Moon ค่ะ เหมือนกับเหมือนกับเป็นคนโสดที่ไม่ได้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มีคนอยู่ในชีวิตนะ แต่มันชัดเจนไม่ได้ เอ่อ เราก็ต้องเรียกว่าเราเป็นคนโสดเนาะ ประมาณนี้ไหม เพราะว่ามันไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ต่อให้คบกับใครอยู่สักคนหนึ่ง ถ้าสถานะไม่ชัดเจน เราไม่รู้ว่าเราเราอยู่ในสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนาะ คุณน่าจะเป็นคนโสดที่ประมาณนั้นนะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น คุณอาจจะคบดูดูใจอยู่นะคะ พูดคุยอยู่กับชาวราศีมีนก็ได้นะคะ ชาวกรกฎ อ่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยมีความพยายามนะคะ มีความพยายามที่จะเอาตัวเองเนี่ยออกมาจากความสัมพันธ์ที่ที่เอ่อที่ที่ ที่ไม่ชัดเจนอะ ที่มันขุ่นมัวเนาะ ไม่ชัดเจน แล้วก็อาจจะรู้สึกว่า อืม ไม่มีตัวตนอะเหมือนเหมือนอยู่แล้วไม่มีตัวตนอะแม่หมอรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะ พยายามอย่างมาก แล้วก็เกิดความขัดแย้งกัน เกิดความขัดแย้งกันเขาอาจจะไม่ยอมก็ได้ให้คุณออกมา แล้วคุณก็อาจจะบอกว่าถ้าไม่ยอมเนี่ย แล้วคุณจะอยู่ในสถานะใดล่ะ คุณขอเป็นโสดดีกว่าไหมนะ น่าจะเป็นแบบนี้นะ แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนมันเหมือนเป็นคนโสดที่ถูกกักขังอะ กักขังยังไง ก็ อืม บางทีเนี่ย มันเหมือนถูกจองจำอะ นึกภาพออกใช่ไหม จะไปจะไปเปิดใจให้ใครเนี่ย มันก็เหมือนกับ ตรงนี้มันก็ไม่เคลียร์ บางทีคุณอาจจะอยากได้คำตอบว่าอะสมมติว่าคุณบอกว่าโอเคเราจบกันเถอะ คือคุณขอออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้ไหม คุณก็ต้องการชีวิตของคุณคืนนะ คุณอยากจะเป็นโสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีการขัดแย้งกัน คุณก็ออกมาไม่ได้เพราะเขาไม่ยอม บางทีก็จำเป็นจำยอมที่ต้องอยู่ตรงจุดนี้ เอ่อ ถ้าเป็นในกรณีอย่างนี้นะคะ มันก็ มันก็สามารถที่จะตอบได้ว่าตัวของคุณเองก็คงยังรักเขาอยู่ บางทีการที่ทะเลาะกันเนี่ย มันก็มีเหตุผลเดียวแหละค่ะว่าต้องการความชัดเจนแล้วเขาก็ให้คุณไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องการนะ คนโสดนะ คนโสดที่ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดที่เอ่อเข้ามาฟังแล้วบอกว่าโอ้ฉันไม่มีใครเลย โสดมาแล้วสิบปีสิบเก้าปี บางคนนะนะ เอ่อก็แปลว่าพลังงานนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันในเดือนต่อไปเนาะ สิ่งที่คุณต้องการแน่นอนค่ะทุกคนต้องการเอ่อความชัดเจน ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการแต่งงาน คุณต้องการมีสถานะ คุณต้องการความชัดเจน คุณอยากจะ อยากจะ ให้คนเนี้ย คนที่คุณคบอยู่เนี่ย คือคุณสามารถที่จะมีเขาออกสื่อได้ โชว์ตัวได้นะคะ ว่าเอ้ยเนี่ย เขาคือแฟนของคุณนะ อ่ะ ประมาณนี้ หรือคุณก็อยากจะประกาศให้รู้ว่าเออเนี่ย เขาคนนี้เป็นแฟนคุณ คุณกับเขาเป็นแฟนกัน ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องและชัดเจน ทีนี้ถามว่า ในเดือนมกราคมเนี่ย ถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ คนโสดเนาะ ก็ ก็ยังเรียกตัวเองว่าโสดได้ เพราะว่า คุณก็มีสิทธิ์เลือก การที่คุณยอมอยู่ตรงนี้แปลว่าคุณรัก แต่ถ้าคุณไม่รักนะ อะไรก็รั้งคุณไว้ไม่ได้นะคะ อ่ะ ในเดือนมกราคมจะเป็นเช่นไร หก เหรียญ มีข่าวดีนะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีข่าวดีนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ชัยชนะและความสำเร็จจะเป็นของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนาเนาะ สิ่งที่คุณปรารถนาการแต่งงาน การมีครอบครัวหรือการได้มีสถานะที่ชัดเจนเนี่ย แม่หมอบอกได้เลยนะคะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงชัยชนะและความสำเร็จของคุณ คุณกับเขานะคะ นะ อ่า ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ อ่า คือต้องเลือก ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ต้องเลือก สุดท้ายแล้วเขาเลือกคุณนะ เขาเลือกคุณ เพราะไพ่ใบนี้ นี่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่นะ เพราะไพ่ใบนี้มันคือ เอ่อ ชัยชนะและความสำเร็จของคุณ คุณจะได้ขึ้นมาเป็น The Empress ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ คำนี้ก็คือ เอ่อ ความชัดเจนในสถานะของคุณนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าคุณได้รับข่าวดีก็แล้วกันนะคะ มีการหยิบยื่นนะคะ สิ่งดีๆให้กันและกัน ข่าวดีแน่นอนนะคะ ไพ่หกเหรียญนะคะ ข่าวดีเป็นของคุณค่ะ นะ อาจจะได้วางแผนมีลูกกันอะไรกัน จะมีกี่คนดีอะไรดีก็ว่ากันไป คุณจะสมหวังนะ แม่หมอรู้สึกว่า ความอึดอัดในใจของคุณ ความหม่นหมอง ความทุกข์ ความเศร้าจะหมดไป อ่ะ ขอเปิดให้คุณนะคะ แนวโน้มระหว่างคุณกับเขา จะเป็นยังไงคะ คนโสด ไม่โสดแล้วล่ะ เอาจริงๆ ไพ่ขึ้นมาเหมือนคนไม่โสดเลยอะ ไม่โสดแล้ว ยังไงก็ไม่โสดแน่นอน เดือนมกราคมเนี่ย ไม่มีทาง ถ้าไพ่ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ ไม่โสดแน่ๆ อ่ะ เตรียมนะคะ วางแผนเนาะ วางแผนเตรียมตัวเฉลิมฉลองไปดูฤกษ์ดูยามได้เลยนะคะ ฤกษ์งามยามดีของคุณเนี่ย เมื่อไหร่อะไรยังไง ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณเชื่อในเรื่องของไพ่ คุณอาจจะไปให้แม่หมอพ่อหมอที่คุณที่คุณไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ดูซิว่า เออ เป็นยังไง เช็คหน่อยซิ ดวงเป็นยังไง เอ่อ จะแต่งเลยดีไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับฤกษ์งามยามดีของคุณนะนะ หรือบางทีเนี่ย ตัวของคุณเองนะคะ อาจจะไปเคยดูดวงมา แล้วก็หมอดูก็อาจจะบอกว่าให้คุณอดทนหน่อยนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไป คุณเนี่ยเขาเป็นเนื้อคู่กันนะ ใดๆก็แล้วแต่ ถ้าทายออกมาในเชิงบวกเนี่ย แม่หมอก็มองว่า เอ่อ คุณก็ประสบความสำเร็จในเชิงบวกนั้นแหละนะคะ มันจะมีการเริ่มต้น มีการปรึกษาหารือ อ่า ในการวางแผนในการแต่งงาน นี่คือมันเหมือนกับระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ความพยายามของคุณเนี่ย หรือความพยายามของเขาเนี่ยนะคะ ที่จะดึงคุณไว้ แล้วคุณเองเองก็ไม่ได้อยากจะอยู่ อยากที่จะไปเนี่ย มันก็ล้มเหลวมาหลายๆครั้งแล้วมันก็ไม่สำเร็จเนาะ เอ่อ เนาะ ประมาณว่าคุณเองก็อาจจะอยากให้เขาชัดเจน อ่ะ มาหลายครั้งแล้วที่คุณคุยกับเขาก็ยังไม่สำเร็จสักทีนึง จนวันเนี้ย จนเดือนนี้ในเดือนมกราคมนี้เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จนะ อย่างน้อยๆสิ่งที่คุณอดทนรอคอยมา มันก็อาจจะมีความทุกข์ทรมานบ้างแหละเนาะในเรื่องของการรอคอย แต่สุดท้ายแล้วมันก็คุ้มค่ากับการรอคอย จะมีคนนะคะมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณในงานอาจจะเป็นงานมั่นงานแต่งอะไรใดก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ซึ่งมันชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชาวกรกฎนะคะ เพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ หรือใครจะกด Super Thanks ให้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็เจอกันคลิปหน้าเดือนหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ